สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวกับดิฉันวิจิตราโพทองนาคค่ะ กระทรวงการต่างประเทศระบุ พร้อมเพิ่มความร่วมมือกับเกาหลีใต้ เพื่อช่วยเหลือเหยื่อจากกลุ่มอาชญากรในกัมพูชา ซึ่งอาจรวมถึงการส่งทีมไปร่วมสมทบด้วย ส่วนการปิดด่านยังไม่คิดตอนนี้ นายนิกรเดชพลางกูล โฆษกกระทรวงการต่างประเทศระบุว่า พร้อมสนับสนุนทุกประเทศเพื่อช่วยเหลือคนจากกลุ่มอาชญากรรมในประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งก็มีหลายชาติติดต่อขอความร่วมมือกับไทยมาโดยตลอด นับตั้งแต่ที่เปิดปฏิบัติการช่วยเหลือเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โฆษกกระทรวงการต่างประเทศยืนยันว่า ไทยได้ดำเนินการเข้าไปช่วยเหลือคนจากกลุ่มอาชญากรในกัมพูชามานานแล้ว เพราะไทยได้รับผลกระทบอย่างมากส่วนกรณีที่เกาหลีใต้ส่งทีมปฏิบัติการไปที่กัมพูชา โฆษกกระทรวงการต่างประเทศระบุว่าเป็นสิ่งที่เกาหลีใต้ตัดสินใจลงมือเอง แต่ก็ถือเป็นโอกาสที่อาจจะทำให้เพิ่มความร่วมมือระหว่างกันในเรื่องนี้ได้มากขึ้น ซึ่งอาจจะรวมถึงการส่งทีมเข้าไปร่วมปฏิบัติการด้วย โฆษกกระทรวงการต่างประเทศยังยืนยันด้วยว่าไทยยังไม่พิจารณาหรือทบทวนมาตรการใดๆเกี่ยวกับการเปิดด่านในขณะนี้ และยังคงมุ่งมั่นเรียกร้องให้กัมพูชาดำเนินการตามข้อเสนอทั้ง 4 ข้อของไทย เพื่อแสดงให้เห็นถึงความจริงใจ ทั้งการถอนอาวุธหนักตามแนวชายแดน การเก็บกู้ทุ่นระเบิด การปราบปรามอาชญากรรม และการจัดการพื้นที่ชายแดน